ครับก็สวัสดีวันสงกรานต์ครับ 13 เมษายน สวัสดีวันปีใหม่ไทยพี่น้องทุกท่านด้วยครับ พบกันเช่นเคยครับกับช่อง Nongka Channel วันนี้ก็ พาพี่น้องมาชม ข้าวกข.85อายุ 2 เดือนแล้วครับ ใบเหลืองหมดแล้วตอนนี้ เพราะว่าเจอช่วง 2 สัปดาห์ที่แล้ว ลมหนาวมา เข้าปลายใบแห้งไหม้หมดเลยครับ ผลกระทบ สุดเลยครับ 2 ไร่นี้ ขอบใบแห้งเหลืองหมดเลยตอนนี้ พี่น้องท่านใดที่ เจอกับ ปัญหาใบเหลืองใบไหม้อย่างนี้ คอมเมนต์เข้ามาทีครับ มีวิธีแก้ไขยังไงมั่งเพราะตอนนี้ ก็เหลืองไหม้ บางท่านเขาก็ใช้วิธีการตัด ปลายใบเอา เป็นกันค่อนข้างเยอะครับ สำหรับคนที่ใส่ข้าวกข.85แถวบ้านผม ใบเหลืองหมดเลยครับ นี่ครับข้าวอายุ 2 เดือนแล้ว ก็ น้ำก็เริ่มจะหมดแล้วครับตอนนี้น้ำยังมาไม่ถึงเลยครับ ก็เอาบรรยากาศ วันปีใหม่ไทยมาให้พี่น้องทุกคนได้รับชมครับ ไม่ได้ทำคลิปลงมา 1 อาทิตย์นะครับเพราะว่าช่วงนี้รักษาตัว เพราะว่าผมไปพาไหลมา วันนี้ก็ได้มีโอกาสออกมาถ่าย ก็อย่างที่เห็นนะครับ ข้าวเหลือง เหลืองเหมือนจะเกี่ยวได้ แต่ที่ไหนได้มันใบมันไหม้ครับขอบใบไหม้ บางเจ้าแถวบ้านนี่ก็เริ่มออกแล้วครับเขาเพราะว่าเขาทำก่อน จะรอดหรือจะร่วงครับนาปังปีนี้ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เลยลองเปลี่ยนบรรยากาศ คุยภาษาบ้านๆให้พี่น้องได้ฟังกันมั่ง นี่ครับสภาพมันเหลืองอย่างนี้เลย ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปผม ก็ ผิดพลาดประการใด ก็ ผมก็ขออภัยไว้เลยนะครับ ว่าคำพูดบางคำก็อาจจะใช้ไม่ถูก ก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ อันนี้ยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ จะเหลืองอยู่แค่ไร่สองไร่นี้ครับ ติดถนน แต่น้ำก็แห้งหมดแล้วตอนนี้ รอน้ำมาครับ ก็รอเขาว่าจะมีพายุเข้ามา ถ้าเกิดได้ฝน ผมว่ามันมีโอกาสฟื้นครับ ข้าวมันจะสดชื่นขึ้นมาอีก เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้แผ่ อากาศที่มันร้อนเนี่ย กลางวันมันร้อนสุดๆ ขนาดคนเรายังอยู่แทบไม่ได้เลยครับ ปวดหัว เจออากาศร้อนๆ แล้วข้าวมันจะทนได้ยังไงครับ รอความหวังครับ ที่ว่าพายุจะลง หลายลูกเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่า ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะถูกใจหลายๆท่าน หรืออาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่าน ผมก็ ไม่รู้นะครับ ทำให้ถูกใจทุกคนมันไม่ได้ ครับ ก็พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชม ผมก็ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ผมจะได้เอาไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไข ในการทำคลิปลงช่องของผม ครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยอีกรอบหนึ่งครับ